ตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาวอย่างเต็มระบบแล้วก็จะได้เห็นนะฮะหมอกในยามเช้าแน่นๆแบบนี้ขับขี่กันแบบหน้าเปียกกันไปเลย กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับวันนี้เป็นคลิปที่2นะฮะของการรวมตัวชาวเวสป้าน่านที่เรานะฮะจะออกเดินทางไปขี่รถเล่นกันโดยเป้าหมายของวันนี้นะฮะจะอยู่ที่อำเภอปัว
ว่าซื้อกระเป๋าใหม่เหรอ กระเป๋ายายซื้อให้ อ๋อ อันนี้มันติด
สำหรับวันนี้นะครับก็มีสมาชิกเนี่ยมารวมตัวกันเกือบๆ30 คันเหมือนเช่นเคยนะครับอาจจะน้อยกว่าทริปแรกนิดหน่อยเพราะว่าทริปนี้นะครับเป็นทริปต่อเนื่องทำให้มีสมาชิกบางคนเนี่ยลางานไม่ทันนะฮะหรือว่าบางคนก็ติดธุระแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าปีนี้นะฮะยังเหลืออีกหลายทริปเลยกำหนดการเดินทางนะฮะก็จะยิงยาวไปที่อำเภอปัวนะครับออกเดินทางกันไวหน่อยสำหรับวันนี้เพราะว่ากลัวแดดเนี่ยมันจะร้อนทำให้วันนี้นะฮะเริ่มสตาร์ทกันที่ตอน8โมง เมื่อสมาชิกมากันพร้อมนะฮะก็อบรมนะฮะการขับขี่สำหรับทริปนี้กันสักเล็กน้อย
ผมเชื่อว่าท่าน ที่ได้ออกที่มาแล้วนะครับ อาจจะมีระเบียบวินัยในการออกทริปนะครับ การจัด ระเบียบ จัดแถวนะครับ ก็ถนนสายนี้ก็คือ แถวตอนเรื่องหนึ่งครับ แถวตอนเรื่องหนึ่งวันเว้นระยะห่างเขาเน้นที่ความปลอดภัยนะครับบ่เน้นที่ความเร็ว นะครับของความปลอดภัยและความ
ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะพี่ๆทีมงานจาก Honda ด้วยที่ช่วยดูแลนะฮะเรื่องความปลอดภัยในการขับขี่ของทริปนี้ ถึงเวลาออกตัวปุ๊บแดดก็มาปั๊บเหมือนนัดกันไว้เลยนะครับแต่ก็ยังดีตรงที่ว่ามีเมฆเนี่ยมาสลับให้เป็นบางจังหวะระหว่างเดินทาง และด้วยเวลาที่ยังอยู่ในช่วงเช้าอยู่นะครับก็ยังคงได้สัมผัสไอเย็นบ้างในบางจังหวะ เส้นทางในวันนี้นะฮะส่วนใหญ่จะเป็นถนน4เลนจะมี2เลนบ้างเล็กน้อยในบางช่วงที่เราต้องใช้ถนนเลี่ยงเมืองทำให้ทริปนี้นะครับการขับขี่นั้นค่อนข้างง่ายมากๆไม่มีการขึ้นดอยนะครับเส้นทางส่วนมากก็จะเป็นทางตรงดังนั้นแล้วนะฮะก็สามารถทำความเร็วได้แบบสบายๆยืนพื้นอยู่ที่ประมาณ 80-90 ได้เลย จุดหมายแรกของเรานั้นนะฮะอยู่ที่อำเภอปัวโดยระยะทางนะฮะห่างจากตัวเมืองประมาณ 70-80 กิโลผ่านเส้นทางอำเภอท่าวังผาและในช่วงนี้นะฮะเรายังคงอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองอยู่เป็นถนน2เลนซึ่งปลายทางนะฮะก็จะไปบรรจบกับถนนเส้นหน้าสนามบินนั่นเอง และในช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวทำให้ในตัวเมืองเนี่ยมีรถเยอะเราจึงเลือกใช้ถนนเลี่ยงเมืองแทน จัดขบวนการขับขี่แบบแถวตอนเรียงหนึ่งตามตูดกันไปเรื่อยๆเป็นขบวนเพื่อความปลอดภัยนะครับโดยมีทีมงานเนี่ยคอยประกบหน้าหลังคอยอำนวยความสะดวกให้ตลอดระยะเวลาเดินทาง ระหว่างทางนะครับก็พอที่จะมีต้นไม้เนี่ยให้ร่มเงาสำหรับจอดแวะพักได้เป็นบางระยะใครที่เหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางนะครับก็สามารถจอดรถแอบไว้ข้างทางให้หายร้อนก่อนได้แล้วค่อยออกเดินทางต่อ และแล้วนะครับเราก็กำลังเข้าสู่อำเภอปัวซึ่งจุดนี้ก็ไม่ไกลจากคาเฟ่ที่เรากำลังจะไปแล้วดังนั้นเพื่อไม่ให้มีคนหลงออกนอกเส้นทางนะครับเราก็จอดรวมตัวกันให้ครบก่อนแล้วค่อยออกเดินทางไปที่ร้านพร้อมๆกัน จากจุดนี้ไปนะครับก็ประมาณอีก 5 กิโลก็จะถึงร้านแล้วก็ทำการ set up ขบวนใหม่นะครับเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยบางคนก็จอดพักรถบางคนก็จอดแวะซื้อของอาจมีบางคนหลุดขบวนออกไปบ้าง ในช่วงตัวอำเภอเมืองปัวนะครับก็จะมีร้านค้าแล้วก็ตลาดเนี่ยเยอะแยะมากมายใครที่กำลังนะฮะจะไปดอยสกาดหรือว่าไปดอยภูคาก็สามารถแวะซื้อของเติมเสบียงกันได้บริเวณนี้เลย ในที่สุดเราก็มาถึงคาเฟ่กันแล้วต่างคนเนี่ยต่างก็ทยอยหาที่จอดรถให้เข้าที่เข้าทางกันก่อนโดยบริเวณร้านนะครับก็จะมีที่จอดรถกว้างมากจอดรถเสร็จแล้วก็แวะไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาก่อนที่เราจะไปหาเครื่องดื่มเย็นๆกินกัน และที่นี่ก็คือ Andes Bar Club and Restaurant ที่มีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารไว้ให้บริการ ตอนเข้ามาตอนแรกนะครับก็แอบแปลกใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมตอนจอดรถเนี่ยถึงไม่เห็นมีอาคารหรือว่าหน้าร้านแล้วเราจะไปสั่งกาแฟกันตรงไหน สำรวจอยู่สักพักหนึ่งนะครับเราก็เจอทางลงไปข้างล่างนะครับซึ่งเราจะได้เจอกับตัวร้านที่อยู่ทางด้านล่างของลานจอดรถ บรรยากาศของร้านนะครับก็จะดูแบบสบายๆนั่งชมวิวของภูเขาที่อยู่ข้างหน้าเราได้มีที่นั่งเนี่ยให้เลือกหลากหลายรูปแบบจะเป็นเก้าอี้นวมเก้าอี้บาร์หรือว่าจะไปนอนบนเตียงตาข่ายก็ได้ จะเห็นได้ว่าบริเวณโถงรับแขกนั้นมีพื้นที่นะฮะรองรับลูกค้าได้เยอะมาก อย่างวันนี้นะฮะเราก็มากันประมาณ 50-60 คนเนี่ยก็ไม่ได้ถึงกับแออัดนะครับ แบ่งกันนั่งชั้นล่างบ้างชั้นบนบ้าง
กล่าวต้อนรับเลยเร็ว
ไม่ก็ไปใต้หอคอยไง
เอากล่าวต้อนรับก่อน สวัสดีค่ะ เอาพอยัง อ้าว
พักกันอยู่ประมาณเกือบๆ1ชั่วโมงนะครับ ก็เตรียมตัวออกเดินทางไปกินข้าวกลางวันกันต่อ โดยเรานะฮะจะขี่ย้อนกลับไปกินข้าวกันที่อำเภอท่าวังผา เริ่มเดินทางกันต่อนะครับกับเฟสที่ 2 ในเส้นทางเดิมย้อนกลับไปยังอำเภอท่าวังผา ซึ่งร้านที่เรากำลังจะไปกินข้าวกันนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศนั้นดีมากๆ และตอนที่เรานะฮะมายังที่อำเภอปัวเนี่ยมีระยะทางที่ค่อนข้างไกลนะครับ ดังนั้นก็ต้องแวะเติมเชื้อเพลิงกันสักหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวจะกลับไม่ถึงบ้านกัน แค่ทางเข้าร้านนะครับก็จะได้เห็นบรรยากาศทุ่งนาโล่งๆแบบสุดลูกหูลูกตา ตัวร้านนั้นก็จะตั้งโดดๆนะครับอยู่กลางทุ่งนาเลย สำหรับที่นี่นะครับ Infinity Rich Cafe เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่นะครับที่มีบรรยากาศดีๆ มีลานกิจกรรมที่กว้างๆ เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปสวยๆ ได้ background เป็นทุ่งนาโล่งๆ มีพื้นที่รองรับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นแบบ indoor หรือว่า outdoor ก็นั่งได้ตามใจชอบเลย
พูดอะไรหน่อยสิคะ
แค่นั้นเลยค่ะ
ไม่ไปกับพี่เร็ว ให้เทียนรีวิวอะไร
ในส่วนของโซน indoor นะครับ จากที่ผมดูเอาแบบไม่อึดอัดเลยนะ น่าจะรองรับลูกค้าได้ประมาณ 20-25 คน
อร่อยไหมรีวิว รีวิวหน่อยค่ะ อร่อยไหมคะ
ดีมากเลยครับรสชาติ
เมนูอะไรคะ
อะไรนะ เนื้อตุ๋น
หรือจะเลือกมานั่งโซน outdoor ก็ได้นะครับ เพื่อรับบรรยากาศของธรรมชาติแบบเต็มๆ แล้วก็กินข้าวชมวิวไปพร้อมๆกัน
ปิดตาไม่นอน จะขับแล้วหลับไปเลยนะ เดี๋ยวก่อนไหวขับปะเนี่ย
ไม่ซ้อน
ซ้อนกันไหนอะทำอะไรเนี่ย ที่หลังว่าสองคันพอแล้วก็รถยนต์คันบอกแล้วไม่ให้เอารถยนต์มา
จริงๆ ในแผนนะครับทริปนี้จะสิ้นสุดที่ร้านนี้ แต่ว่าดูจากเวลาที่ยังเหลืออีกเยอะนะฮะ ก็เลยปรับเปลี่ยนแผนแบบเร่งด่วน จากที่ต้องกลับไปรวมกันที่ศูนย์เวสป้าเนี่ย ก็เปลี่ยนไปหาของหวานกินกันในตัวเมืองกับคาเฟ่ที่สวยงามอีกแห่งหนึ่ง สำหรับทริปที่ 2 ของเวสป้าน่านนั้นนะฮะก็เหมือนกับการออกมาขี่รถเล่นตามล่าหาคาเฟ่สวยๆไว้ให้เพื่อนๆนักท่องเที่ยวนะฮะที่ได้มาสัมผัสเมืองน่านเนี่ยได้เห็นเป็น guideline กันเวลามาออกทริปจะได้มีข้อมูลนะฮะของจุดแวะพักจุดแวะกินข้าวบริเวณนั้นว่าตรงไหนเนี่ยมีร้านที่น่าสนใจบ้างเวลาเพื่อนๆจัดทริปนะครับก็จะได้กำหนดจุดแวะพักได้อย่างชัดเจน วันนี้ก็จัดระยะทางไปแบบเบาๆนะครับรวมแล้วก็น่าจะเกือบ200กิโลแล้วก็ด้วยเส้นทางนะฮะที่ขับขี่ง่ายทำให้วันนี้นะฮะเราใช้ระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยน้อยมากเรียกได้ว่าแป๊บๆก็ถึงแล้ว สำหรับคาเฟ่สุดท้ายนะครับของทริปนี้จะเป็นร้านฮาตาเกะถ้าดูจากคลิปที่แล้วนะฮะจากทริปแรกผมก็มาจบกันที่ร้านนี้ ฮาตาเกะเป็นร้านสไตล์ญี่ปุ่นตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาบรรยากาศเงียบสงบเป็นส่วนตัวใครที่ชอบเย็นๆก็มีห้องแอร์ให้ในโซน indoor แต่ว่าช่วงนี้นะครับเริ่มเข้าช่วงหน้าหนาวแล้วในโซน outdoor เนี่ยก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมายส่วนตัวของผมแล้วนะฮะชอบบรรยากาศของโซน outdoor มากกว่าด้วยซ้ำไป เหนื่อยล้ากันมาทั้งวันแล้วนะฮะกับการเดินทางที่จุดสุดท้ายนี้นะฮะเรานั่งแช่กันอยู่เกือบๆ2ชั่วโมงเลยเพราะไม่ต้องรีบไปไหนอีกแล้วนะครับเหลืออย่างเดียวก็คือกลับบ้านดังนั้นนะครับก็เลยใช้เวลาที่นี่อย่างเต็มที่ จากอำเภอท่าวังผามาที่เนี่ยใช้เวลาไม่นานนะฮะข้าวที่กินมาเนี่ยบอกได้เลยว่ายังไม่ทันย่อยหมดดังนั้นก็เลยจัดพวกของกินเล่นมาระหว่างนั่งพักกัน
ถ่ายตั้งนาน
เออถ่ายตั้งนานแล้วไม่กด
ไม่ได้อัด กัดเลยเหรอ อย่าเพิ่ง
เอาดินี่โอ้โหกินหลายคนตัวเองก็แบ่งหน่อยสิ
โอเค
เออกัดแล้วมันก็เลอะสกปรกอ่ะ
ขอไก่กรอบมาม่า
มาม่าเป็นมาม่าต้มยำ
ค่ะ อ่ะ
สำหรับทริปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเวสป้าน่านอีกเช่นเคยนะครับที่ช่วยจัดกิจกรรมแล้วก็ช่วยดูแลพวกเราตลอดระยะเวลาออกทริปและแน่นอนนะครับว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะออกทริปไปพร้อมกับพวกเราชาวเวสป้าน่านก็ติดตามข่าวสารได้ที่เวสป้าน่านนครได้เลย
มาเร็ว อ้าวแบตเหลือ42มาเร็ว ยืนตรงนี้ มาไปด้วยกันสิ เออ ก็ยืนข้างหลังนี่
ก่อนจากกันทริปนี้นะครับก็รวมตัวเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกกันสักหน่อย
เริ่มละ อ่ะ โอเค มาเร็ว ไปหลังมา ก็สำหรับวันนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้จบไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย